ตัวอย่างที่ 20 เป็นข้อสอบ o-net ปี 58 ข้อ 13 นะครับ โจทย์บอกว่ามีวิชาวิทยาศาสตร์ 3 วิชา ก็คือเคมีฟิสิกส์ชีวะนะเขาถามว่ามี 3 คนที่ไม่ชอบวิชานี้เลย ดังนั้นมีชอบเคมีที่ไม่ชอบฟิสิกส์และชีวะกี่คน ก็คือชอบเคมีอย่างเดียวนะครับวาดเวนออยเลอร์ก่อน โจทย์ให้ universe ก็คือคนที่เราสนใจทั้งหมดคือ 180 นะครับ มีคนชอบเคมี 83 คนนะครับ ชอบฟิสิกส์ 68 คน และชอบชีวะ 84 คนนะครับ ไม่ชอบ 3 วิชานี้เลยก็คือ 3 คนข้างนอกนะ ตอนนี้ให้ตรงนี้เป็น x ก่อนก็คือชอบทั้ง 3 วิชา 84 คนชอบ23 คนชอบเคมีกับฟิสิกส์ก็คือ 23 ลบ x นะครับ 22 คนชอบฟิสิกส์กับชีวะก็คือ 22 ลบ x และ 25 คนชอบเคมีกับฟิสิกส์เคมีกับชีวะนะครับ เพราะฉะนั้นคิดเลขอีกรอบหนึ่งนะเริ่มจาก 2 ช่องนี้ก็คือ 23 ลบ x กับ x รวมกันเป็น 23 บวกกับ 22 ก็เป็นได้ 45 ลบ x เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าฟิสิกส์อย่างเดียวคือเท่าไหร่ ก็คือ 68 ลบ 45 ลบ x จะได้ว่าช่องที่เป็นฟิสิกส์อย่างเดียวก็คือ x บวก 23 นั่นเองนะครับ ในขณะที่เคมีอย่างเดียวก็คือ 83 ลบกับนะ48 ลบ x ก็จะกลายเป็น x บวก 35 นะครับเพราะฉะนั้นคิดเลยว่าถ้าต้องการ biology อย่างเดียว หรือชีวะอย่างเดียวเนี่ยคือ 84 บวกกับ 3 ช่องที่เหลือคือ x บวก 23 บวกกับ 23 ลบ x บวกกับ x บวก 35 และอย่าลืมมี 3 คนที่ไม่ชอบวิชาทั้ง 3 วิชาด้วย จะมีค่าเท่ากับ 180 เพราะฉะนั้น x กับลบ x ก็หายไป นะครับ84กับ23เป็น107 107กับ23เป็น130 130เป็น165 168ก็คือ168บวก x เท่ากับ180เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ12คนนั่นเองครับ นั้นข้อนี้ก็จะคือ12คนที่ชอบทั้ง3วิชาโจทย์ถามอะไรระวังเจอโจทย์หลอกนะครับเขาถามว่าเคมีอย่างเดียวคือเท่าไหร่ เคมีคืออะไรเคมีคือ x บวก35เพราะฉะนั้นก็ตอบเท่ากับ47คนนั่นเองครับ นะระวังเจอโจทย์หลอกนะ ต่อไป จะมาสรุปให้ว่าข้อสอบ o-net ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับถามมาแล้ว20 ข้อตัวอย่างโจทย์นะเริ่มที่การตีความจากแผนภาพเวนออยเลอร์ก็คือมักจะเป็นโจทย์ปัญหา ที่ให้ว่าชอบ A ชอบ B เท่าไหร่ไม่ชอบเท่าไหร่แล้วถามว่าช่องที่เหลือคือเท่าไหร่หลักการทำข้อนี้เนี่ยโจทย์แนวนี้นะครับ ย้ำว่าเวลาทำเนี่ย ทำโจทย์แนวนี้ให้มองเป็น คล้ายๆจิ๊กซอว์นะ ต่อประกอบรูปให้เต็มให้ได้ นะครับแล้วอย่ามองจิ๊กซอว์แค่ช่องเดียวมองเป็นหลายๆช่องจะช่วยเพิ่มความเร็วในการคิดเลขได้นะครับ ส่วนเรื่องที่2ก็คือ subset กับ power set ทำไมอันนี้อาจารย์สนใจเพราะอาจารย์บอกว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญของเซตแล้วมันยังไม่เคยเอามาออกข้อสอบเท่าไหร่ดังนั้นเป็นโจทย์ที่น่าสนใจที่ต้องระวังเข้าใจให้ได้ว่า subset คืออะไร power set คืออะไรนะครับสุดท้ายก็การเป็นการแก้โจทย์ปัญหา สมาชิกของภาพเวนออยเลอร์ก็คือบอกได้ว่ามีช่องนี้กี่คนแล้วแต่ว่าโจทย์ถามอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังว่าเวนออยเลอร์ก็คือการคิดเลขที่เยอะ ค่อยๆหาทีละช่อง อย่าหลุดประเด็นนะครับผมนั้นส่วนใหญ่แล้วข้อสอบ o-net ของเซตก็จะมีประมาณ2ข้อหรือประมาณ6ถึง5คะแนนแล้วแต่ว่าโจทย์ข้อละกี่คะแนน นะครับทีนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างเซตแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูว่าจะเรียนเรื่องอะไรต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ